คลิปนี้เป็นการอ่านและเรียบเรียงข้อมูลจากโบรชัวร์ของแผนประกัน iHealthy Ultra จากกรุงไทย-แอกซ่า ซึ่งเน้นการคุ้มครองสุขภาพด้วยมาตรฐานใหม่ ที่ช่วยให้ผู้เอาประกันวางแผนรับมือกับค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพได้ดีขึ้น ลักษณะสำคัญของแผนประกัน iHealthy Ultra รับประกันภัยตั้งแต่อายุ 11-80 ปี สามารถต่ออายุได้ถึงอายุ 89 ปี และคุ้มครองถึงอายุ 90 ปี มี 6 แผนความคุ้มครอง ได้แก่ Smart Bronze Silver Gold Diamond และ Platinum โดยคุ้มครองเฉพาะในประเทศไทย เป็นสัญญาเพิ่มเติมที่ครอบคลุมการรักษาพยาบาลแบบเหมาจ่ายต่อปี ผู้เอาประกัน สามารถถือสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพแบบเหมาจ่ายได้เพียงหนึ่งฉบับเท่านั้น รายละเอียดของการคุ้มครอง คุ้มครองค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลตามความจำเป็นทางการแพทย์และมาตรฐานทางการแพทย์ โดยจ่ายตามจริงแต่ไม่เกินผลประโยชน์สูงสุดตามที่ระบุไว้ในตารางผลประโยชน์ของสัญญาเพิ่มเติม ผลประโยชน์รวมสูงสุดต่อรอบปีกรมธรรม์ประกันภัย แตกต่างกันไปตามแผนความคุ้มครอง เช่น 3 ล้าน 10 ล้าน 15 ล้าน 25 ล้าน 70 ล้าน และ 100 ล้านบาท ครอบคลุมการรักษาด้านการแพทย์ที่หลากหลาย เช่น การผ่าตัด การล้างไต การรักษาโรคมะเร็ง รวมถึงการใช้เคมีบำบัด รังสีรักษา และเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่ ข้อยกเว้นทั่วไปไม่คุ้มครองโรค หรืออาการที่เกิดจากความผิดปกติที่เกิดขึ้นแต่กำเนิด โรคทางพันธุกรรม การผ่าตัดเพื่อเสริมสวย หรืออาการที่เกิดจากการใช้สารเสพติด หรือสุราเกินขนาดเงื่อนไขเพิ่มเติม ผู้เอาประกันจะได้รับส่วนลดค่าเบี้ยประกันภัยต่ออายุ 10%ในกรณีที่ไม่มีการเคลมค่ารักษาตัวในโรงพยาบาลต่อเนื่อง 3 ปีกรมธรรม์มีการันตีการต่ออายุตามมาตรฐานสุขภาพแบบใหม่ คุ้มครองยาวนานสูงสุดถึงอายุ 90 ปี หมายเหตุ ข้อมูลนี้เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้น ผู้ซื้อควรทำความเข้าใจรายละเอียดความคุ้มครอง และเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง ผมชื่อเล่นว่าอเดลนะครับ หากใครสนใจซื้อประกัน หรืออยากปรึกษาเรื่องประกัน สามารถแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับ